สวัสดีครับ วันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ ป.3 คาบนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาตัวแปรไม่ทราบค่าถูกไหมครับ ต่อจากคาบที่แล้วเพราะฉะนั้นคาบนี้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป.3 เล่ม 1 ไว้ด้วยนะครับครูจะพาฝึกจากแบบฝึกหัดกันเราไปดูพร้อมกันเลยครับเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า 51 นะครับจะมีแบบฝึกหัดให้หาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ที่แสดงการบวกและการลบนะครับมีแบบฝึกหัดข้อ 1 ใหญ่เนี่ยนะครับครูจะพานักเรียนทำ ข้อคู่ครับวันนี้ เป็นรอบของข้อคู่นะครับ เริ่มที่ข้อแรกเลยครับก็คือข้อ2นะครับจากคำสั่งที่ให้หาจำนวนแทนรูปที่ทำให้ประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้เป็นจริงนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 9,736 ลบด้วยคัพเค้กเป็นรูปคัพเค้กใช่ไหมนะครับก็จะเท่ากับ 2,651 ถามว่าคัพเค้กที่แทนจำนวนจริงๆคัพเค้กเนี่ย ต้องเป็นจำนวนนะครับคัพเค้กต้องแทนจำนวนเท่าไหร่ถึงจะถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นข้ออย่างนี้นะครับนักเรียนสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นครับข้อนี้ ตัวตั้งลบด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งได้ผลลัพธ์เราสามารถสลับผลลัพธ์กับตัวลบ ได้นะครับเป็นความสัมพันธ์ของการลบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครูสามารถเปลี่ยนจากความสัมพันธ์ของการลบเนี่ยนะครับ 9,736 เนี่ยนะครับลบด้วย 2,651 จะได้เป็นคัพเค้กในรูปนั้นแทน นะครับนักเรียนก็ไปทำอย่างนี้ในกระดาษทดเนาะเพราะว่าหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยไม่ได้เว้นที่ให้นักเรียนทดใช่ไหมครับนักเรียนไปทำในกระดาษทดหรือทำในสมุดก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็ไปตั้งลบครับเพื่อที่จะหาว่าคัพเค้กมีจำนวนเท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมครับตั้ง 9,736 ลบด้วย 2,651 ลบเลยครับ6ลบ1ได้5 3ลบ5ไม่ได้ไปกระจายมาจากหลักทางซ้าย7เหลือ6 3กลายเป็น13 13ลบ5ได้8ครับ6ลบ6ได้0 9ลบ2ได้7เสร็จแล้วแสดงว่า 9,736 เนี่ยนะครับลบด้วย 2,651 จะเท่ากับ 7,085 แสดงว่าตัวคัพเค้กเนี่ยนะครับกับ 7,085 เนี่ย เท่ากันถูกไหมครับ ก็นักเรียนก็ ไปเขียนตอบ ในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะครับได้ 7,085 แบบนี้ เรียบร้อยนะครับตรงที่ครูเขียนด้วยสีแดงในหน้านี้นะครับนักเรียนต้องทำในสมุดหรือไม่ก็ทำในกระดาษทดนะครับข้อคู่ข้อถัดไปครับข้อ2ข้อต่อไปก็เป็นข้อ4ไปดูข้อ4กันครับ เป็นคัพเค้กเหมือนกันนะครับคัพเค้กลบบวกด้วย 17,256 จะเท่ากับ 29,641 จากความสัมพันธ์ของการบวกกับการลบนะครับจำนวนหนึ่งบวกกับอีกจำนวนหนึ่งได้ออกมาเป็นผลลัพธ์เราสามารถสลับเอาผลลัพธ์มาเป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งก็ได้จะได้จำนวนที่เหลือใช่ไหมนักเรียนก็จะเห็นว่านะครับจากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเนี่ยนักเรียนสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของการบวก 29,641 เนี่ยนะครับลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งที่เคยบวกกันนะครับ ครูเอาจำนวนที่เราทราบค่าแล้วกันนะครับ 17,256 เนี่ยนะครับ จะได้เท่ากับคัพเค้กในรูป ถูกไหมจะได้เท่ากับคัพเค้กในรูปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราเอาไปลบกันจริงๆนะครับเราก็จะได้คัพเค้กออกมาเราจะได้รู้ว่าคัพเค้กมีจำนวนเท่าไหร่เห็นไหมการรู้ความสัมพันธ์เนี่ยช่วยเราได้มากเลยนะครับ ตัวตั้งเป็น 29,641 ลบด้วย 17,256 1ลบ6ครับลบไม่ได้1น้อยกว่า6ไปกระจายมาจากหลัก10 4เหลือ3 1กลายเป็น11 11ลบ6ได้5 3ลบ5ไม่ได้กระจายมาจากหลักทางซ้าย6เหลือ5 3กลายเป็น13 13ลบ5ได้8 5ลบ2ได้3 9ลบ7ได้2ครับ2ลบ1ได้1ได้คำตอบเรียบร้อยแสดงว่า 29,641 เนี่ยนะลบ 17,256 ครับจะเท่ากับ 12,385 เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าตัวคัพเค้กเนี่ยนะครับ กับตัวนี้ เท่ากัน คือสิ่งเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปเขียนตอบได้เลย เห็นไหมถ้าเรารู้ความสัมพันธ์เราก็แก้ปัญหาแบบนี้ได้ครับตอบ 12,385 นะครับเท่ากับคัพเค้กในภาพนี้ นะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อ6นะครับ ข้อ6ครับ เป็นคัพเค้กเหมือนกันนะครับบวกกับ 17,063 เท่ากับ 59,386 คล้ายข้อ4มากเลยนะครับคล้ายข้อ4มากเลย คุณสมบัติเดียวกันเลยนะครับนักเรียนทำไงครับเปลี่ยนจากการบวกไปเป็นการลบได้โดยใช้ความสัมพันธ์แล้วนักเรียนก็จะหาคัพเค้กได้ว่าเขามีจำนวนเท่าไหร่เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนจากนี้นะครับจากประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์ให้กลายเป็นเอาผลลัพธ์ของการบวก ลบด้วยจำนวนที่เราทราบครับ เราก็จะรู้ว่าคัพเค้กในภาพนี้ มีค่าเท่าไหร่ถูกไหม นะครับ เราก็ไปตั้งการลบได้นะครับ 59,386 ลบด้วย 17,063 ข้อนี้ง่ายไหมครับ6ลบ3ได้3 8ลบ6ได้2 3ลบ0ได้3 9ลบ7ได้2 5ลบ1ได้4ข้อนี้ง่ายครับ เป็นการลบที่ไม่ต้องกระจายเลยเสร็จอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะฉะนั้นพอเรารู้แล้วว่าลบกันได้เท่าไหร่เราก็รู้เลยว่าคัพเค้กเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมเราสามารถไปตอบได้เลยนะครับไม่ต้องเขียนอธิบายเหมือน2ข้อเมื่อกี้แล้วก็ได้นะครับถ้าเราทำในกระดาษทดเนี่ยเราได้คำตอบแล้วเราตอบเลยเป็น 42,323 ครับเห็นไหมครับเรามีประสบการณ์แล้วเรารู้เราก็จะทำได้เร็วขึ้นนะครับนักเรียนสามารถฝึกทำแบบนี้ได้เลยข้อต่อไปครับ ข้อ8ข้อ8ให้การลบมาครับเป็นคัพเค้กเป็นตัวตั้ง ลบด้วย 25,708 เท่ากับ 37,422 โจทย์ถามว่าคัพเค้กในรูปนี้นะครับในประโยคสัญลักษณ์นี้เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับถึงจะได้ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้เป็นความสัมพันธ์การลบนะครับมีตัวลบกับผลลัพธ์มาให้ตัวตั้งมาจากไหนครับตัวตั้งต้องเป็นผลบวกจากตัวลบกับผลลัพธ์ใช่ไหมเห็นไหมครับเราใช้ความสัมพันธ์นั้นได้เราก็เปลี่ยนจาก การลบเป็นการบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ได้ว่า 37,422 เนี่ยนะครับ บวกกับ 25,708 ก็จะได้เท่ากับตัวคัพเค้ก เห็นไหมครับคัพเค้กในข้อนี้ เห็นไหมนะครับเราสามารถเปลี่ยนการลบเป็นการบวกได้เปลี่ยนการบวกเป็นการลบได้ถ้าเราเข้าใจความสัมพันธ์เราก็บวกเลยครับเพื่อจะได้รู้ว่าคัพเค้กนี้มีค่าเท่าไหร่ 37,442 422 นะครับบวกกับ 25,708 บวกกันครับ2บวก8ได้10ใส่0ทด1 2บวก0ได้2บวกตัวทดอีก1เป็น3 7บวก4ได้11ใส่1ทด1 7บวก5ได้12บวกตัวทดอีก1เป็น13นะครับ ก็ใส่3ทด1 3บวก2ได้5ตัวทดอีก1เป็น6ได้ 63,130 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 37,422 บวกกับ 25,708 ได้เท่ากับ 63,130 เนี่ยนะครับ แสดงว่าตัวคัพเค้กเนี่ยนะครับเป็นไงครับตัวคัพเค้กนี้มีค่าเท่ากับ 63,130 เพราะว่า2บรรทัดนี้เหมือนกันเลยต่างกันแค่คัพเค้กกับจำนวนถูกไหมครับนักเรียนก็ได้คำตอบแล้วครับว่าคัพเค้กในข้อนี้เท่ากับ 63,130 ไปตอบได้เลย นะครับ อีกข้อหนึ่งครับข้อ 10ข้อ 10 ให้ความสัมพันธ์การลบมานะครับว่า 95,486 ลบคัพเค้กในข้อนี้ได้ 12,341 อยากรู้ว่าคัพเค้กเท่าไหร่นักเรียนสามารถสลับที่ตัวลบกับผลลบอย่างนี้ได้ใช่ไหมด้วยความสัมพันธ์การลบกับการลบใช่ไหมครับนักเรียนก็ ใช้ได้เลยนะครับความสัมพันธ์มีทั้งการลบกับการบวกถูกไหมครับถ้าเป็นการลบกับการลบเหมือนกันเราสลับที่ตัวลบกับผลลบได้นะครับถ้าเป็นการลบกับการบวก การบวก2จำนวนบวกกันได้ผลลัพธ์เอาผลลัพธ์ไปเป็นตัวตั้งของการลบได้นะครับ ข้อนี้สลับที่เลยเราก็จะได้ว่า 95,486 เนี่ยนะครับ ลบด้วย 12,341 จะเท่ากับตัวคัพเค้กในข้อนี้นะครับเท่ากับตัวคัพเค้กในข้อนี้ อยากรู้ว่าคัพเค้กเป็นเท่าไหร่นักเรียนไปลบกันเลยครับ 95,486 ตั้งลบด้วย 12,341 ครับ6ลบ1ลบได้เลยได้5 8ลบ4ได้4 4ลบ3ได้1 5ลบ2ได้3 9ลบ1ได้8ข้อนี้เร็วครับไม่มีการกระจายนะครับเพราะฉะนั้นลบเสร็จแล้วนะครับก็คือตัวคัพเค้กนั่นเองถูกไหม 95,486 เขียนให้ดูนะครับ ลบ 12,341 เนี่ยเขาได้เท่ากับ 83,145 เห็นไหมครับแสดงว่าตัวคัพเค้กเท่ากับ 83,145 เสร็จแล้วครับแบบฝึกหัดนี้ง่ายๆนะครับนักเรียนใช้ความสามารถคล้ายๆกับคาบที่แล้วคาบก่อนก็คือความสัมพันธ์เรื่องของการบวกและการลบนะครับ ดูอีกแบบฝึกหัดหนึ่งในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป.3 เล่ม 1 ครับอยู่ที่หน้า 53หน้า 53 นะครับมีแบบฝึกหัดอยู่2ข้อนะครับเป็นรูปรถนะครับนักเรียนผู้ชายใครชอบรถนะครับลองทำข้อนี้ดูครูจะพาทำ1ข้ออีก1ข้อนักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะครับ ข้อ1คำสั่งบอกให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนแทนตัวไม่ทราบค่า ที่ทำให้ประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้เป็นจริง นะครับเราก็จะได้รู้ว่ารถแต่ละคันในประโยคสัญลักษณ์นี้นะครับมีค่าเท่าไหร่นะครับ เริ่มจาก บรรทัดแรกครับ รถตู้สีเขียวลบกับ 29,601 จะเท่ากับ 52,318 ถามว่ารถตู้สีเขียวมีค่าเท่าไหร่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนความสัมพันธ์การลบ ให้เป็นการบวกดีไหมครับถูกไหมเพราะตัวตั้งนะครับมันเกิดจากผลบวกของการบวกถูกไหมครับเอามาเปลี่ยนเป็นการลบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าตัวตั้งมีค่าเท่าไหร่ในการลบเนี่ยให้เอาผลลบกับตัวลบมาบวกกันถูกไหม เราก็จะได้ว่า 29,601 นะครับบวกกับ 52,318 เนี่ยนะครับจะเท่ากับรถตู้สีเขียวในภาพนี้ จะเท่ากับรถตู้สีเขียวในภาพนี้นะครับนักเรียนก็บวกเลยครับ 29,601 นะครับ บวกกับ 52,318 เขียนเครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้ด้วยครับ เขียนเครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้ด้วยนะครับนักเรียนบวกกันเลยครับ1บวก8ได้9 0บวก1ได้1 6บวก3ได้9ครับ9บวก2ได้11ก็ใส่1ทด1นะครับ2บวก5เป็น7บวกตัวทดอีก1เป็น8ครับ แสดงว่าตัวรถตู้สีเขียวในข้อนี้นะครับตัวรถตู้สีเขียวในข้อนี้ มีค่าเท่ากับ 81,919 นักเรียนก็ไปเติมนะครับไปเติมใน ที่ที่ โจทย์เว้นไว้ให้นะครับโจทย์จะมีเว้นไว้ให้เห็นไหมครับตรงรถตู้สีเขียวเท่ากับสี่เหลี่ยมนักเรียนก็เอาคำตอบเมื่อกี้นี้มาเติมนะครับคำตอบเมื่อกี้เราได้ 81,919 นักเรียนก็เติมเลยครับ 81,919 แบบนี้ นะครับทำข้อต่อไปครับ 61,443 ลบกับ รถสีขาวคันนี้รถสีเทาๆคันนี้นะครับเท่ากับ 18,643 อยากรู้ว่ารถคันนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับการลบนะครับก็จะมีความสัมพันธ์ว่าตัวลบกับผลลบนะครับสามารถสลับที่กันได้นะครับมันจะมีค่าเท่าเดิมถูกไหมมันจะมีความสัมพันธ์ ที่ถูกต้องเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะรู้ว่า 61,443 นะครับลบจำนวนที่เคยเป็นผลลบเนี่ยนะครับ ได้จำนวนอีกจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งถูกแทนด้วยรถคันนี้ นะครับ ถูกแทนด้วยรถคันนี้ นักเรียนก็ไปตั้งลบเลยครับ 61,443 ลบด้วย 18,643 นะครับ3ลบ3ได้0 4ลบ4ได้0 4ลบ6ไม่ได้ไปกระจายมาครับ1เหลือ0 4กลายเป็น14 14ลบ6ได้8ครับ0ลบ8ไม่ได้ไปกระจายมา6เหลือ5กระจายมาได้10 10ลบ8ได้2ครับ5ลบ1ได้4เพราะฉะนั้น รถคันนี้นะครับมีค่าเท่ากับ 42,800 นักเรียนก็ไปเติมเลยนะครับ 42,800 หายครบทุกคันครับ หายครบทุกคัน คันต่อไปครับเกิดจากรถคันสีเทาบวกกับรถกระบะคันสีแดงนะครับได้ 92,974 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแทนจำนวนรถคันสีเทาเพราะเรารู้แล้วใช่ไหม รถคันสีเทาเท่ากับ 42,800 นะครับก็จะได้เป็น 42,800 บวกกับรถสีแดงเนี่ยเราไม่รู้ใช่ไหมครับรถสีแดงเนี่ยนะครับเราไม่รู้ นะครับ เท่ากับ 92,974 ถ้าเราอยากรู้ว่ารถสีแดงมีค่าเท่าไหร่เราก็ใช้ความสัมพันธ์กับการบวกและการลบสลับที่กันนะครับเอาผลลัพธ์ของการบวกมาเป็นตัวตั้ง ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งเราก็เอาลบด้วยจำนวนที่เราทราบอยู่แล้วก็คือ 42,800 นะครับลบด้วย 42,800 ก็จะได้รถคันที่เราไม่ทราบเราก็จะได้จำนวนที่เราไม่ทราบว่า มีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ถูกไหมนักเรียนก็ตั้งลบเลยครับ 92,974 ลบด้วย 42,800 ลบกันออกมาครับ4ลบ0ได้4นะครับ4ลบ0ได้4 7ลบ4ได้7 9ลบ8ได้1 2ลบ2ได้0 9ลบ4ได้5แสดงว่ารถคันนี้นะครับมีค่าเท่ากับ 51,174 นักเรียนก็ไปเติมเลยครับ 51,174 ในรถสีแดงนะครับรถสีแดงเท่ากับ 51,174 รู้3คันแล้วครับเหลือคันเดียวที่ยังไม่รู้นะครับรถสีน้ำเงินคันนี้นะครับ ถ้ารถสีแดงบวกกับรถสีน้ำเงินจะเท่ากับรถสีเขียวรถสีแดง 51,174 นะครับ รถสีน้ำเงินไม่รู้รถสีเขียว 81,919 นะครับไปดูกันนะครับรถสีแดงนะครับ 51,174 นักเรียนก็มาคิดในกระดาษทดแบบนี้นะครับ บวกกับรถคันนี้เราไม่ทราบนะครับรถคันสีน้ำเงินเนี่ยเราไม่ทราบว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับ จะได้เท่ากับรถตู้สีเขียวนะครับรถตู้สีเขียวมีค่าเท่ากับ 81,919 ถ้าเราอยากรู้จำนวนที่ไม่ทราบค่าซึ่งเรารู้ว่ามันเกิดจากการบวกใช่ไหมครับเราสามารถเปลี่ยนโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบหาจำนวนที่ไม่ทราบได้แล้วก็ผลลัพธ์ของการบวกเป็นตัวตั้งครับ 81,919 ลบด้วยจำนวนที่เราทราบอยู่แล้วจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับ 51,174 เราก็จะได้จำนวนที่ไม่ทราบค่าเมื่อกี้นี้ นะครับเราก็ได้จำนวนที่ไม่ทราบเมื่อกี้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ตั้งลบเลยนะครับ 81,919 ลบด้วย 51,174 ลบเลยครับ9ลบ4ได้5 1ลบ7ลบไม่ได้ไปกระจายมาครับ9เหลือ8 1กลายเป็น11 11ลบ7ได้4 8ลบ1เหลือ7 1ลบ0ได้1 8ลบ5เหลือ3แสดงว่ารถคันนี้นะครับรถคันสีน้ำเงินเนี่ยมีค่าเท่ากับ 31,745 เราก็ไปเติมเลยครับ 31,745 พอเติมครบทุกคันแล้วนะครับก็เสร็จเรียบร้อยครับข้อนี้นะครับ เหลืออีกข้อหนึ่งนะครับข้อ2นักเรียนลองไปฝึกทำเหมือนกับที่ครูพาทำข้อ1เลยนะครับง่ายๆแบบนี้ไปทำเป็นการบ้านอย่าลืมกลับไปทบทวนโดยการฝึกทบทวนจากแบบฝึกหัดที่เหลือในหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดนะครับคาบนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันคาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education